พระเจ้าจอร์จห้าโมงมันก็ตกครับนี่คือฝนนะครับฝนกทมนะครับห้าโมงมันก็ตกเลยนะครับ นี่คือเลียบด่วนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ พอห้าโมงฝนก็ตกลงมาการเดินทางก็เลยลำบากรถก็ติดนะครับ แต่ผม ข้ามสะพานลอยนะครับ นี่คือสะพานลอยเมื่อก่อนไม่มีสะพานลอยนะครับก็ต้องข้ามถนนนะครับถือธงข้ามมา แล้วก็มีสัญญาณไฟพอต่อมาก็เลยสร้างสะพานลอย เพราะแถวนี้มีห้างนะครับ มีห้างคริสตัลและก็ มีห้างเซ็นทรัลนะครับ ก็เลยสร้างสะพานลอย ข้ามถนนเลียบด่วนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็เป็นห้าง ด้านนู้นนะครับเป็นห้างคริสตัลนะครับ เป็นของเจ้าเดียวกับ ซี ดี ซี ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ห้างก็ทำเพื่อชุมชนนะครับ แต่น่าจะเนี่ยครับ นี่คือฝนตกนะครับ บันไดก็เปียกนะครับ ต้องเดินระวังนะครับ การใช้ชีวิตในกทมช่วงหน้าฝนเราก็ต้องมีร่มนะครับ หรือเสื้อฝน เหนื่อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับ นู่น มีที่รอรถนะครับ นี่ก็ห้าง มีห้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ฝนมันก็ตกนะครับ นี่ครับ เฮ้ย ถ้าอยู่กทมไม่มีตังค์ไม่มีรถ ก็อยู่ได้นะครับก็ต้องทางนี้ครับ ต้อง ไปรถโดยสารนะครับ ถ้ามีรถก็สบายหน่อยแต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะตาม แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีสองแถวรถแท็กซี่นะครับ บางคนก็เอาจักรยานมานะครับเนี่ย ก็จอดตรงนี้ว้าว ลิซ่าลิซ่า เราไปดูลิซ่ากันหน่อย ลิซ่าลิซ่า โอ้ เมื่อไหร่รถจะมานะครับ และการเดินข้างถนนก็ระวังนะครับ เดี๋ยวรถมาก็จะแหลบน้ำเปียกอีก ไอ้รถพวกนี้มันก็ไม่ได้ดูคนข้างถนนนะครับ มันชอบทำให้เราเปียก เนี่ยครับ และ ข้างถนนก็จะมีทางจักรยานนะครับทางเดิน แต่ส่วนมากก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์นะครับขับมาถึงจะมีกฎว่าปรับ ห้าพัน แต่มันก็ยังขับนะครับ มันชอบขับสวนมานะครับ ต้องเดินอะไรก็ต้องระวังนะครับ นี่คือศาลารอรถของกรุงเทพนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ รถเมล์รถอะไรมา ก็อย่างนี้ครับ เออต้องรอนะครับ เราก็รอกันที่ศาลาเนี่ยครับ มันก็จะเปียกหน่อยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ